สวัสดีค่ะ ฉันชื่อยุพิน ตอนนี้อายุของฉัน สี่สิบห้า ปีแล้ว ฉันแต่งงานตั้งแต่ตอนฉันยังเป็นวัยรุ่นค่ะ สามีของฉันชื่อคุณภาค เราสองคนแต่งงานกันมานานแล้ว ถ้านับตั้งแต่วันแรกที่ฉันกับคุณภาคได้เจอกัน ตอนนี้ก็เป็นเวลา ยี่สิบห้า ปีแล้วค่ะที่เราอยู่ด้วยกันมา แต่เราก็ยังไม่มีทายาทหรอกนะคะ เราสองคนอยากจะมี แต่มันก็ไม่มีเสียที ตอนที่เราแต่งงานกันใหม่ๆ ทางบ้านของเราก็พยายามให้ฉันมีลูกให้ได้ พ่อกับแม่ของฉัน และพ่อกับแม่ของคุณภาค เขาก็ต้องการที่จะมีทายาทเอาไว้สืบทอดตระกูล แต่ทำยังไงก็ไม่มีค่ะ คงเป็นเพราะว่าฉันไม่ค่อยจะแข็งแรง เราสองคนจึงไปปรึกษาหมอ และทำทุกวิถีทาง ใครว่าหมอที่ไหนดี ตรงไหนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปบนบานศาลกล่าว แล้วจะได้ลูก ฉันก็ไปทำหมด แต่ก็ยังไม่เห็นผล จนกระทั่งฉันอายุ สามสิบ คุณภาคสามีของฉัน เขาก็เลิกแล้วก็ทำใจได้แล้วล่ะค่ะ เพราะเราทั้งสองพยายามเต็มที่แล้ว วันนั้นสามีของฉันเดินมาบอกกับฉันว่า เขาขอฉันไปมีบ้านเล็กเพิ่มอีกสักหนึ่งบ้าน เพื่อที่จะได้มีทายาทสืบทอดตระกูล ทุกคนเชื่อไหมคะว่า วันที่เขาเดินมาขอฉัน ตอนนั้นฉันหน้าชาไปหมด ทำอะไรไม่ถูกเลยค่ะ ไม่มีผู้หญิงคนไหนหรอกนะคะ ที่จะยอมทำใจให้สามีไปมีบ้านเล็กได้ แต่ฉันเองก็อนุญาตให้เขาไปมีบ้านเล็กค่ะ ไม่เคยคิดเลยใช่ไหมล่ะคะว่าจะมีผู้หญิงอย่างฉันอยู่บนโลกใบนี้ด้วย ก็ฉันเห็นใจเขานะคะ เพราะตลอดเวลาเขาพยายามที่จะทำลูกกับฉัน แต่มันก็ไม่สำเร็จ ครั้งนี้เขาคงอยากจะได้ลูกจริงๆ เขาจึงกล้าเดินที่จะมาขอฉันตรงๆ แล้วเขาก็ยังบอกอีกนะคะว่า เขาจะให้ฉันเป็นคนเลือกแม่ของลูกให้ นั่นก็หมายความว่าฉันต้องทำหน้าที่หาเมียน้อยให้กับสามี โอเคค่ะ ในเมื่อเขาให้เกียรติฉันขนาดนี้ ฉันก็ต้องทำหน้าที่หาเมียน้อยให้กับสามี และฉันก็บอกกับเขาว่าฉันจะไปปลูกบ้านใหม่หลังเล็กๆ เพื่อที่จะให้เขากับเมียน้อยอยู่ในรั้วบ้านหลังเดียวกับฉัน เพื่อที่จะได้อยู่ในสายตาของฉันตลอดเวลา และฉันก็พยายามหาเมียน้อยให้กับสามีจนได้ เธอชื่อต้องตา เธอเป็นหลานของฉันเองค่ะ แต่เป็นญาติห่างๆ ไม่ได้สนิทกันมากสักเท่าไหร่ ฉันเห็นว่าต้องตา เธอเป็นคนหัวอ่อน ฉันจึงคิดว่าฉันจะคุมเมียน้อยของสามีได้ ฉันจัดการปลูกบ้านหลังเล็กๆ ให้อยู่ทางด้านหลังของบ้านใหญ่ เวลาที่สามีของฉันไปหา ฉันจะได้รู้ว่าเขาอยู่ในสายตาฉันตลอดเวลา และต้องตาเองก็ยินดีที่จะเป็นเมียรองของสามีฉัน เมื่อทุกอย่างเป็นไปตามที่ฉันกำหนด วันนี้เป็นวันแรกที่สามีของฉันต้องไปมีสัมพันธ์กับผู้หญิงอื่น ต่อให้ทำใจได้เก่งแค่ไหน มันก็ยังรู้สึกไม่ดีอยู่ดีละค่ะ วันนั้นสามีของฉันลงไปที่บ้านเล็ก ฉันนอนไม่หลับเลยนะคะ ฉันนั่งรอเขาอยู่ที่ห้องรับแขกจนดึก แต่เขาก็ยังไม่กลับมา ตอนแรกเราตกลงกันไว้ว่า เขาจะไปแค่ชั่วคราว หลังจากเสร็จภารกิจแล้วจะกลับขึ้นมานอนบนตึกใหญ่กับฉัน ฉันนั่งรอเขาจนดึก เขาก็ยังไม่กลับมา ตอนนั้นฉันบอกตรงๆนะคะว่า จิตใจของฉันมันว้าวุ่นไปหมด อยากจะไปเคาะประตูเรียกให้เขากลับขึ้นมาทันที แต่มันก็ทำไม่ได้หรอกค่ะ เพราะฉันเป็นคนอนุญาตให้เขาไปมีบ้านเล็กๆเอง เขาเป็นอย่างนี้อยู่หลายคืนเลยนะคะ ยิ่งตอนเขาไปมีบ้านเล็กวันแรก ฉันเข้าใจเลยค่ะว่า เขาก็ต้องหลงของใหม่เป็นธรรมดา หลายเดือนแล้วนะคะ กว่าเขาจะเลิกเห่อ แต่ตอนนี้ก็ปาเข้าไปสองเดือนแล้ว ทุกครั้งที่เขาไปนอนบ้านเล็ก ฉันก็จะนอนไม่หลับ แล้วก็ลงมานั่งดื่มอยู่คนเดียวทุกครั้ง วันนี้ขณะที่ฉันนั่งรอสามีเหมือนเช่นทุกครั้ง ฉันก็ดื่มไปด้วย แต่บังเอิญเครื่องดื่มที่ฉันดื่มอยู่มันหมด ฉันจึงตัดสินใจขึ้นไปนอน แต่นอนยังไงมันก็นอนไม่หลับค่ะ มันคิดฟุ้งซ่านไปหมด ฉันจึงตัดสินใจลงมาข้างล่างอีกครั้งเพื่อหาเครื่องดื่ม หาจนทั่วแล้วแต่มันก็ไม่มีนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่ม ในเมื่อขึ้นไปนอนแล้วมันนอนไม่หลับ ฉันก็จึงได้ไปหานายเผือกที่เป็นคนขับรถของฉันค่ะ ฉันไปเคาะประตูเรียกนายเผือก เพื่อที่จะจ้างให้นายเผือกไปซื้อเครื่องดื่มให้สักหน่อย ฉันไปเคาะประตูที่นายเผือกอยู่เพื่อที่จะใช้ให้ไปซื้อเครื่องดื่ม ฉันเคาะอยู่พักใหญ่กว่านายเผือกจะเปิดประตูออกมา พอเขาเปิดประตูออกมา ฉันก็เห็นว่าเขาอยู่ในชุดลำลอง ตอนนั้นทำไมใจฉันสั่นอย่างบอกไม่ถูกเลยนะคะ นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันเห็นคนขับรถของฉันดูดีมากๆ พอฉันสลัดความคิดเพ้อเจ้อออกจากหัวไปได้ ฉันก็สั่งให้เขาไปซื้อเครื่องดื่มเย็นๆมาให้กับฉัน นายเผือกรีบรับคำและทำตามอย่างที่ฉันบอกทันที เขาหายไปไม่นานก็กลับมาพร้อมกับเครื่องดื่มที่ฉันสั่งเต็มไปหมด และฉันก็บอกกับนายเผือกให้เขานั่งดื่มเป็นเพื่อนกับฉัน เพราะฉันไม่อยากจะอยู่คนเดียว ฉันเล่าให้นายเผือกฟังว่าฉันอยู่คนเดียวและฉันคิดฟุ้งซ่าน นายเผือกก็พยายามที่จะปลอบใจฉัน ต่อให้ยิ่งปลอบใจเท่าไหร่ ฉันก็ยิ่งรู้สึกแย่ ฉันร้องไห้ออกมาอย่างไม่อายเลยนะคะว่า คนที่ฉันกำลังระบายเรื่องส่วนตัวให้ฟัง เขาเป็นเพียงแค่คนขับรถ แต่ฉันไม่รู้หรอกค่ะ ฉันรู้สึกว่าถ้าฉันได้ระบายออกมาแล้ว ฉันรู้สึกดีแค่นั้นเอง และหลังจากวันนั้น เวลาที่สามีของฉันลงไปหาบ้านเล็ก ฉันก็จะตามนายเผือกมานั่งดื่มเป็นเพื่อนฉันทุกครั้ง จนเราสนิทกัน เวลาผ่านไปหลายเดือน เมียน้อยของสามีก็เกิดตั้งท้อง พอเธอได้ตั้งท้องแล้ว สามีของฉันก็ให้เวลาอยู่กับบ้านเล็กทั้งหมด จนฉันกลายเป็นส่วนเกิน แต่ฉันก็ไม่ได้เสียใจเหมือนที่ผ่านมาเลยนะคะ เพราะว่าฉันเองก็มีนายเผือกอยู่เป็นเพื่อน และเข้าใจฉันทุกอย่าง วันนี้ฉันกับนายเผือกก็นั่งดื่มกันเหมือนเช่นทุกครั้ง แต่ครั้งนี้เราสองคนดื่มหนักไปหน่อย ดื่มชนิดที่ว่าเรียกว่าภาพตัดกันไปเลย มารู้สึกตัวอีกทีก็ช่วงตอนเช้ามืด ตอนนั้นฝนตกแล้วก็มีเสียงฟ้าร้องดังมาก จึงทำให้ฉันตื่นขึ้นมา และฉันก็ต้องตกใจมากๆ ที่ฉันเห็นสภาพตัวเองอยู่กับนายเผือก นายเผือกรีบขอโทษขอโพยฉันยกใหญ่เลยค่ะ แต่ฉันก็เข้าใจนะคะว่าที่เราทำลงไปมันเป็นเรื่องที่ไม่ได้ตั้งใจ แต่ในเมื่อมันเกิดขึ้นไปแล้ว ฉันก็ไม่ได้ติดขัดติดอกติดใจอะไรหรอกนะคะ หลังจากนั้นเราก็พยายามที่จะควบคุมตัวเอง เพื่อที่จะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีก หลังจากที่สามีของฉันเขาได้ลูกตามที่เขาต้องการแล้ว และเขาก็กลับมาดูแลฉันเป็นอย่างดี ถึงแม้ว่าเขาจะมีบ้านเล็กของเขา แต่เขาก็ไม่ได้เปลี่ยนไปเลย เขากลับมาดูแลฉันเป็นอย่างดีเหมือนเดิม ส่วนบ้านเล็กที่เป็นหลานของฉัน เธอก็ไม่ได้ขึ้นมาละลานหรือมาทำให้ฉันลำบากใจเลยสักนิด เราเข้ากันได้ดี และลูกของสามีฉันก็เรียกฉันว่าแม่ใหญ่ และเรียกเมียน้อยของสามีว่าแม่เล็ก เราสามคนมีชีวิตที่มีความสุขมากๆ จนกระทั่งวันนี้ จนกระทั่งวันนี้ ฉันทั้งรักทั้งหลงลูกของเมียน้อยไปแล้ว ฉันมีอะไรฉันก็จะให้ลูกตลอด และฉันก็ไม่เคยคิดถึงเรื่องพนันอีกเลย จบแล้วค่ะ ใครมีภรรยาที่ใจกว้างแบบคุณนายนี่บ้างคะ ลองคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังได้นะคะ อยู่กันแบบสามคนผัวเมียอย่างมีความสุข ถ้าใครชอบเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้แอดมินไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ